เริ่มได้เลยค่ะ
สวัสดีท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พวกเราวงดนตรีร่วมสมัย DMR Wind Band and Contemporary โรงเรียนวัดดอนมโนรารังสิยานุกูล รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมการประกวดคีตวัฒนศิลป์ในครั้งนี้ ทั้งนี้ต้องขอขอบคุณกองทัพบกที่จัดกิจกรรมให้พวกผมได้มีโอกาสแสดงความจงรักภักดีผ่านทางบทเพลงครับ สำหรับบทเพลงที่พวกเราจะนำมาให้ทุกท่านรับชมรับฟังมี2บทเพลงด้วยกัน บทเพลงแรกเป็นบทเพลงตามถนัด ชื่อเพลงว่าลม ส่วนบทเพลงที่2เป็นบทเพลงเทิดทูนสถาบัน ชื่อเพลงว่าพระเทพของชาวไทย ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ครับ ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉัน ลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหน ลมเจ้าเอ๋ยเจ้าลมพัดไปแห่งใด กันนา ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพัน วอนสายลมเจ้านั้นเธอพัดเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไร ยังจดจำทุกคำสัญญา เฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง ลมเจ้าเอ๋ย ฉะไหนเลยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมา ได้ ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉัน ลมเอ่ยลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจอ อีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ย ฉันไหนเลยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมา ได้ ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉัน ลอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจอ อีกครั้ง คนที่คอยตรงนี้เฝ้ารอคอยทุกวันเวลา เฝ้ารอคอยสายลมพัดพาฉันมาอีก ครั้ง ทรงเป็นทางสว่างไสวในราวป่า ทรงเป็นฟ้าผืนกว้างกลางโอบเอื้อ ทรงเป็นน้ำฉ่ำใจไหลจุนเจือ ทรงเป็นเนื้อนพคุณคู่บุญไทย ทรงเป็นเงาเฝ้าคอยตามรอยพระบาท ทรงเป็นราชกุมารีศรีสมัย ทรงเป็นหัตถ์แห่งองค์พระทรงชัย ทรงเป็นใจทุกดวงของปวงชน เป็นบุญแผ่นดินไทยนี้ มีกุลสตรีเป็นสีแผ่นดิน สมเด็จพระเทพของไทยทั่วถิ่น เทวาฟ้าดิน รู้สิ้นถึงน้ำพระทัย ความดีพระองค์เลิศล้ำ เกินถ้อยคำเรียงร้อยจากใจ หนาวบ้างร้อนบ้างหนทางไกลไกลเปี่ยมเหมือนพ้องไทย ห่วงใยไปทั่วแผ่นดิน ศิลปะวัฒนธรรมของชาติ ทรงเป็นธงชัยผงาดประกาศให้โลกรู้สิ้น อาชริยะทั้งคีตาและวรรณศิลป์เป็นร่มโพสี ลปินทั่วแผ่นดินของพระองค์ ทรงเป็น แก้วใจ ไพร่ฟ้า เป็นแก้วตา ข้าน้อยมั่นคง พระศกทั่วหน้า ศรัทธาสูงส่ง เทิดทูนพระองค์ศรีราชวงศ์จักรี ศิลปะ วัฒนธรรมของชาติทรงเป็นธงชัยผงาด ประกาศให้โลกรู้สิ้น อัจฉริยะ ทั้งคีตะและวรรณศิลป์เป็นร่มโพ ศิลปินทั่วแผ่นดินของพระองค์ ทรงเป็น แก้วใจ ไพร่ฟ้า เป็นแก้วตา ข้าน้อยมั่นคง พระศกทั่วหน้า ศรัทธาสูงส่ง เทิดทูนพระองค์ศรีราชวงศ์จักรี
รู้สึกครับ ขอเสียงปรบมือให้กับวงดนตรีของโรงเรียนวัดดอนมโนราอีกครั้งครับ สองบทเพลงนะครับที่